รถโดยสารสองแถวประจำทางสีเขียวสะดุดตาคันนี้ เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าแทนน้ำมัน หรือรถ EV กำลังนำออกมาทดลองวิ่งรับผู้โดยสารเป็นวันแรก ภายในตัวเมืองเชียงใหม่ หลังจากได้รับการปรับปรุงพัฒนาจากรถที่ใช้น้ำมันอายุกว่า 30 ปี เพื่อลดมลพิษและปัญหา PM 2.5 จากท่อไอเสีย ซึ่งเป็นงานวิจัยและพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คนขับรถสี่ล้อแดงประจำทางที่เข้าร่วมโครงการบอกว่า รถโดยสาร EV ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนรถปกติ และประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน แต่ในปัจจุบันรถโดยสาร EV ยังถือว่ามีจำนวนน้อย โดยหวังว่าในอนาคตจะมีรถโดยสารประเภทนี้มากขึ้น
วางแผน เราวิ่งสักวันอย่างเมื่อวานนี้เราก็รู้ว่าวิ่งสายนี้ สี่เที่ยวนะมันหมด มันวิ่งได้กี่กิโลเงี้ย สมมติว่า160 180เนี่ยมันก็ยังเหลืออีก
ขึ้นดงขึ้นดอยได้สบายไหมครับเนี่ย
100กิโล ครับ ขึ้นได้สบายเลยครับขนน้ำหนักผมเอากระสอบทรายใส่เหมือนคนนั่งแล้วก็ขึ้นครับ
สบาย
ความเร็ว กำลังแรง ที่ทำได้ทำได้เหมือนปกติ
อ่า
เหมือนกับรถน้ำมันนะครับ
ครับ
ผู้จัดการโครงการรถโดยสาร EV ระบุว่า โครงการนี้ได้ผ่านการทดลองและวิจัยมามากกว่า 8 เดือน และถูกนำมาใช้จริงแล้ว เพราะต้องการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ในเขตเมือง
ชัด
โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีรถโดยสารสองแถวมากกว่า 4,000 คัน หากสามารถปรับปรุง หรือผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถเข้าถึงการปรับเป็นรถโดยสารสองแถวไฟฟ้าได้ ก็คาดว่าจะสามารถช่วยลดปัญหาฝุ่นควันได้ไม่มากก็น้อย
คือเราคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงจากน้ำมันดีเซล มาเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวเลขของการลดมลพิษอยู่นะครับ ซึ่ง <coughs> มันไม่ใช่แค่ลด PM 2.5 นะครับมันลดเรื่องของแก๊สคาร์บอนที่จะเข้าสู่โลก นะครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าการใช้รถในเมือง PM 2.5 เป็นตัวที่สำคัญกว่า เพราะว่าเป็นตัวสร้างฝุ่น
ในการเปลี่ยนรถสองแถวเป็นรถพลังงานไฟฟ้า มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทต่อคัน ซึ่งถือว่ายังเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่หลังจากนี้คาดว่าต้นทุนจะค่อยๆลดลง จากการที่รัฐส่งเสริมให้มีการหันมาใช้รถ EV เพิ่มมากขึ้น และเอกชนเข้ามาแข่งขันในตลาดเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้โครงการรถสองแถวไฟฟ้า หรือรถสองแถว EV ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เตรียมนำรถสี่ล้อแดงที่วิ่งในตัวเมืองเชียงใหม่จำนวน 100 คัน มาเข้าร่วมโครงการ หลังจากนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงต้นเดือนมกราคม และให้ดำเนินการโครงการนำร่องนี้ต่อเนื่อง โดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศในอนาคตอีกด้วย
ผมอพาร์ตเมนต์นะ